นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
อ่าเจริญพรคนมีโชคโอ้บ่ให้ตั้งตัวเลยตัวนี้
ว่าต้องตั้งตัวครับอาจารย์
โอ้ตื่น
ตื่นขึ้นมา มื้อนี้ ต้องออกแต่เช้าจักหน่อยครับ
เอาออกออกก็จะมันคือนั่งออกแต่สันคือมานั่งอยู่นี่อยู่
ผมแม่นออก
ออกหยัง
แม่นออกจากวัดนี่ครับ
บ่ ฝันดีบ่ล่ะมันขึ้นบ่นอนวัดนี่
ฝันอยู่ที่ครับอาจารย์ครับ
ฝันบ้างเลย
แต่จำบ่ได้ครับ
ห่วย วางซั่นเนาะ
ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ก็ ยกมือใส่หัวบอกปู่ที่ปู่เอ้ยมาให้ตัวดีตัวเด็ดแน่เด้อให้โปรดภัยลูกหลานแน่ว่าซั่นมิดอ้อยจ้อยอยู่บัดนี้ ตอนแรกปวดปวดปวดเอ็นข้อครับ
อืม
นอนพลิกไปพลิกมาหลับไปฝันได้ว่า มันกับใครกับข้าจำบ่ได้
อืม
จังว่าโอ้ยซั่นเนาะ แต่ว่าคันแม่นปู่เพิ่นสิมาหาปู่เพิ่นสิมาให้มันต้องต้องชัดเจนฝันต้องจำได้อันนี้ฝันเราจำบ่ได้
อืม อืม
ครับ บัดนี้ มื้อนี้วันที่หนึ่งอะดิครับอาจารย์จักหน่อยนี่เขาเจ้ากับหมุนเดี๋ยวดิอัน
เมื่อใดแต่มันสิหมุนแล้ว มันเกี่ยวกันหยัง
แต่ว่าผมคือ ลังเลอยู่ดิครับอาจารย์งวดนี้แหมมัน
มันเด้หยัง
ลังเลเห็นตัว ตัวเลข เปลี่ยนหลายโพดไหมแบบ เปลี่ยนแบบว่าให้ตั้งโตเลยไหมครับอาจารย์ครับ
บ่ บ่เปลี่ยนนี่ก็นิ่งอยู่เด้
เพราะว่า ตอนแรกอ่า เลขปู่ปะขาวเก้าแปดศูนย์เนาะ
อืม
เลขที่อาจารย์เสียงจับได้ ก็ห้าแปดหก
อืม
กับหกหก
อืม
ที่ว่าเสียงเสียงท้ายจับลูกบอลไหมครับจับลูก
อืม
จับลวงไห ลวงไห นะครับ บัดนี้ยังกลับมาเก้าสองแปดอีกบัดนี้
อืม
บัดนี้หลังจากนั้นมาล่าสุดมา เปลี่ยนไปเลยปู่เอาตัวใหม่มาให้แบบ คนละอันไหมครับอาจารย์
โอ้มันสิจึงตัวข้างคักตัวเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
นอนบ่หลับเลยเมื่อคืนนี่เสียงเลี้ยอยู่ข้างนอกไหม
เสียงยังหรอครับ
เสียงเลี้ยไหม
เอาเรืออย่างก็สิมาอยู่ตรงนี้
จักแล้วหอยเลี้ยบ้านแล้วมันก็สิมาอยู่กุฏินอกว่าซั่นดอกเสียงขวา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 เสียงเลี้ยโอ้ยว่าซั่นดอก
<laughs> พระอาจารย์
ย่างมาเบิ่งคือบ่มีเลี้ยว่าซั่นดอกออกมาอีกเสียงเลี้ยออกอีกแล้วเอาเพื่อนมันสตาร์ทเลี้ยแต่เด็กแท้ว่าซั่นดอก
เอา
อยู่หมดคืนเบิ่นโอ้ยเสียงเลี้ยว่า
ผู้ใดมาโกนอยู่นะผู้นี้ครับอาจารย์
โอ้จักแล้วเนาะบ่ฮู้จัก
บ้าแต่เก่าผมคือนอนบอกกลนเด้ครับอาจารย์
อืม มันบ่โกนคนเฮามันสิฮู้จักว่าเจ้าของนอนโกน เสียงปานตายเขาก็ว่าโอ้บ่ได้โกนเด้บ่ได้โกนเด้มันสิฮู้ได้ว่าเจ้าของโกนมันต้องผู้อื่นต้องฮู้ว่าเจ้าของโกน
โอ้ยคิดผิดนะคิดถูกเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้เสียงเรียแห้งอีหลี
มารบกวนพระอาจารย์นี่เหรอ
เสียงแห้งอีเสียงเรียเมื่อคืน อ่านว่ามาเป็นได
เอาก็รอพระอาจารย์ว่าตัวครับมี
บ่มีหยัง
ปูมาเห็นมาย้ำอย่างบ่ครับเมื่อคืน
บ่ นั่นน่ะ
มิดอ้อยจ้อย เมื่อคืนว่านี่เนี่ยสันครับ
บ่มีหยัง
เอา บ่บ่บ่ว่าหยังบ่มีความเคลื่อนไหวอิหยังเพิ่มเติมเลยบ่ครับ
บ่ อืม
ปากกี่โถ อืม
มันคือพี่น้องมาหา
พี่น้องมาหาฝันนี่บ่ครับ
อืม <laughs> ก็นั่นล่ะมาหาบัดนี้ เขาไล่น้องน้องผู้ชายนี่ก็เลยว่าบ่ต้องไปก็ไปหยังเลยซั่นน่ะ
ครับ
นี่ก็ฝัน อยู่แล้วล่ะอืม
ในความฝัน
เพราะเขาไล่หนีบ่ให้มันหนีนะ
อืม
ถ้าให้ คิดเนาะมันขึ้นในความฝันว่าพี่น้องมาหา
ครับ ครับ
อาจารย์นั่นมันสิมีเลขพี่น้องอยู่ตัวเดียวนี่
เลขพี่น้องมีตัวเดียวครับแปดเจ็ด
อืมนี่แหละ เออนี่แหละ มันความฝันดิ
ครับ
พอเขาไล่หนีน้องๆแต่ว่าบ่ให้มันหนีนะ
ครับ
เขาว่ามันเป็นบ้าเขาว่ามันเป็นบ้า เขาว่ามันป่วงจังซี่นะ
ครับ
ถ้าเด็กพี่น้องนะ
แม่นครับเลขพี่น้องมีตัวเดียวคือแปดเจ็ด
อืมนั่นน่ะ
หกสี่นี่บ่แม่นพี่น้องบ่ครับอาจารย์ครับ
โนเลี้ยว พี่น้องจังได๋เนาะ พี่น้องอยู่ตัวมันท้องมันท้องเดียวกัน
อื
หกสี่นะ
ม
แปดเจ็ดจังพี่น้องท้องเดียวกัน
แปดเจ็ดจังพี่น้องท้องเดียวกัน
อืม
หกสี่นี่บ่บ่แม่นพี่น้องท้องเดียวกัน
บ่
สามหนึ่งนี่ก็เกือบสิเป็นพี่น้อง
อืม แต่ว่าเป็นพระอาจารย์คิด ค่าค่ามันสิไปย่านเลขพี่น้องนั่นน่ะ
ครับ เดี๋ยวนะครับอาจารย์ เดี๋ยวซูมให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งจังหน่อยเนี่ย
แต่ว่าก็มันก็ตัวเก่าน่ะตัวเน้นคือเก่าน่ะ
ครับ
แต่ว่านี่คือว่านี่ มาฟันเกี่ยวพี่น้องจังซี่นะ
ถ้า ถ้าพูดถึงเลขพี่น้องนี่
อืมตัวเดียว
ตัวเลขอยู่ในนี่มีแค่แปดเจ็ด แต่ว่าปูบ่ได้บอกปูบ่ได้มาแต่พี่น้องมา
บ่ อืม
ญาติพี่น้อง แต่ว่าตัวที่ปูออกมาให้เป็นเจ็ดสามหนึ่งนี่ครับอาจารย์ครับ
ก็นั่นล่ะอันนี้เฮาฝันน่ะนะ
ครับ
เฮาญาติพี่น้องแต่ว่าเฮาเฮาก็บอกตัวว่าให้ตัวเก่าคือเก่าปู่น่ะนั่นตัวเก่าคือเก่า
อืม เจ็ดสามหนึ่ง
เออกับหกสี่นั่นล่ะ
ครับไม่ใช่เจ็ดหนึ่งสาม
บ่
แต่เป็นเจ็ดสามหนึ่ง
อืม
แต่ฝันเมื่อคืนนี้ญาติพี่น้องมาหา
อืม
เขาไล่หนีแต่ว่ากับพระอาจารย์บอก ไม่ให้ไป
อืม
อืม แปดเจ็ดดี
มีหยังกำนั่นแหละ
ครับ อันนี้คือ ให้ว่าเป็นตัวเลขชุดเดิมจากคลิปล่าสุด นะครับจากคลิปล่าสุดก่อนหน้านี้ นะครับเป็นแบบนี้นะครับตัวเลข ปูออกมาให้พระอาจารย์นี่คือเจ็ดสามหนึ่งกับสามหนึ่งแล้วกัน หกสี่
อืม
เก้าศูนย์นั่นมาครับอาจารย์
เอาไว้ก็ได้ให้ได้
นะครับ เก้าศูนย์เนี่ยเอาไว้ก็ได้ที่
อืม
นะ อันนี้ก็คือ อ่าเป็นเป็นเป็นล่าสุดปูมาแต่ว่าก้อนหนานั่น เดี๋ยว เอาเลขก้อนหนาให้ เอฟ ซี มันเบิ่งน้ำก่อนให้เธอมีผู้มักครับ ผม
ค่าใจ
ผมยะครับผมย่านยังสี่ไหมผม ผมย่านผู้เพิ่น เบิ่งเพิ่นสิมาลองเบิ่งหั่นนะ ว่า ผู้ใดสิ มีความมั่นคงส่ำใด
อืม
ใช่แล้วครับตัวเลขรอบแรก นะครับ ถ้าพูดถึง เลขชุดเก่าคือเป็นชุดนี้ นะครับเป็นชุดนี้ เลขปุเลขที่พระอาจารย์เสียงได้หาแปดหกกับหกหกที่ว่าเสียงจับลูกบอลนี่พระอาจารย์บอกว่าบ่เอา บ่เอาตัวนั้น ปูบ่ได้ให้แต่ว่าปูบอกว่าให้เสียงล่องเบิงให้ล่องเสียงเบิง
อืม ลองให้ลองจับเบิ่ง
ให้ล่องจับเบิง นะครับ พระอาจารย์ก็เลยตัดทิ้งเลย หลังอ่า หลังจากที่ว่าปูบอกว่าสิพาไปหมองเก่า
อืม
นะครับ พระอาจารย์จับเก้าสองแปดมานะครับกับหกแปด ครับแต่เลขปูตะบะขาวนั้นให้เก้าแปดศูนย์นะครับแต่ว่า ชุดสุดท้าย เก้าศูนย์มีครับแต่แปดศูนย์เนี่ย ตัดออกไปแล้ว นะตัดออกไปแล้ว ครับ
มันก็บ่ไกลกันนี่เลย
แต่ว่าในส่วนตัวของพระอาจารย์นะพระอาจารย์ผมจำได้เมื่อนั้นพระอาจารย์บอกว่า ตัวที่ชอบส่วนตัวนี่คือตัวนี้
อืม
ยังมักอยู่คือเก่า
มักคือเก่า
ชอบอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นหกสองแปดกับหนึ่งสี่นี่ยังมักอยู่คือเก่า ครับ เอาลองเบิ่ง โอ้ผมแบบว่าป้า คืนก่อนหวยออกนี่ปู่สิมาย้ำคักๆเด้อเพราะโดยปกติปู่มา
เพิ่นก็บอก
ถ้าเป็นเลขสัญจรนะครับ
เพิ่นก็บอกในมื้อนั้นเนี่ย มื้อที่จิตลงก่อนสิบอกไว้มาอีก
ว่า
หึ
ปู่บอกว่าอย่างไรก่อน
เพิ่นก็บอกว่ากันนั่นก็บ่ยังเป็นบ่มาอีกแล้วนี่
อ
ยังว่าอยู่นี่
ื มถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงก็สิบ่มาอีกแล้ว
อืม อืม เออแม่นบ่ซั่นเพิ่นบ่มีเปลี่ยนแปลงก็
ครับ เอาสรุปว่าล่าสุดเมื่อคืนนี้ที่ฝันก็คือฝันเห็นพี่น้องเด้อครับเด้อถ้าเป็นตัวเลขชุดในนี้นะครับเลขพี่น้องมีแค่แปดเจ็ด นะครับมีแค่แปดเจ็ดเท่านั้น นะครับแต่ว่าถามว่าเลขเลขแปดเจ็ดงามบ่งามอยู่ที่ครับแต่ว่ามันอยากสูงไปหน่อย งวดนี้โดยส่วนตัวแล้วผมมักเลขต่ำๆ
มันบ่ซ้ำต้นพร้าวดอกสูง
<laughs> แม่นครับยังบ่ฮอดครับถ้าขึ้นหลักเก้านี่ยังค่อยสิแม่นก็สิสูงครับ
อืม เออ นั่นแหละ
อันนี้ก็ยังบ่สูงปานใด ครับแปดเจ็ด อ่ะครับผมก็ สรุปตามนี้นะครับล่องไปพิจารณาเบิ่งครับผมก็เป็นแค่แนวทาง
อืม แนวทาง แม่ความฝันพระอาจารย์บ่ได้กันตีการันตีล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ว่ามันสิถูกหรือบ่ถูก
ครับ
อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา
ดวงไผดวงมัน
อืม
บุญวาสนาไผมันเนาะครับเนาะ
อืมถ้า ถ้าท่านมีโชคโอ้ถึงรางวัลที่หนึ่งถือว่าโชคดีไปนะ
ครับ
อันบ่ได้บอกไปลงทุนอย่างหนักอย่างหน่วง
ครับ
นะอันนี้คือเป็นแนวทางซื่อๆนะ
ขันแม่น ครับขันแม่นบ่มีโชคให้ถือกาซื้อบ่ถือ
ไอ้ไทยปานใดก็ไทยถือทั้งบนทั้งล่างก็ยังบ่ถือค่ากันถืออยู่คันคันมันบ่มีโชค
ขนาดพระ ครับผมขนาดพระอาจารย์ให้เลขเล่ามือมือก่อนนี่สองห้าหนึ่งสี่
อืม
ครับคนมีโชคก็นำอย่างเดียวตั้งแต่หนึ่งสี่ครับสองหาว่าเอา
อืม เออนั่นแหละ อันน่ะกันคนบ่มีโชคกันขนาดให้คักๆก็ยังบ่บ่ถือก็ยังว่ายังไปตัดซื้ออยู่เนาะ
ผมเสียดายสองหาโอ้เป็นอย่างพระอาจารย์บอกว่าสองหาล่างสองหาล่างหนึ่งสี่บนหนึ่งสี่สี่หนึ่งบนกันยังบ่เอาอยู่ แล้วสุดท้าย
ขนาดขนาดกันกลับให้ว่าสองหาล่างความบ่ได้ว่าหาสองอย่างเที่ยนี่ว่าสองหาเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
แต่ว่าตอนพระอาจารย์เขียนเลขสองตัวพระอาจารย์ท่านให้เป็นสองหกบาทนี้มันพันออกสองเก้า
เนาเลข
มาทั้งบนทั้งล่างนี่ครับอาจารย์เล่าวังหันนะ
อันนั้นเลข เลขสูตรมันเฮ็ดได้อยู่สี่หาสี่ตัวนึงหั่นน่ะ
ครับ
มันมีสองมีอัน เลขหาตัวมีหนึ่ง
ครับ
หนึ่งห้า
ครับ
หนึ่งหกสองห้าสองหก
ครับ
กับสิบสี่สี่สิบเอ็ด แบบนี้ก็ได้เขียนไปหั่นน่ะก็ได้บัดนี้สองหกบ่มีกันหนึ่งหามันยังก็มีแล้วของหกหนึ่งก็มีแล้วจังซี่น่ะ
ครับผม
มันขาดแต่สองหกบ่มีก็ได้เขียนสองหกลงให้
ครับ
มันขาดตัวนึง
มันผันออกสองเก้าซะ
เออมันออกสองเก้ากับ
ให้ว่ามาทั้งบนทั้งล่างเลยว่างั้นนะครับเอาเดี๋ยวจังไดกับ
อืม
บายบายผมก็เสียเอาแนวทางเล่าพัฒนาฝากตอน
เอาอยู่บ่ยังกล้าเอาอีกอยู่บ่
เอฟซี เพิ่นอยู่
หืม
<laughs> เอาได้ไหมครับผมถ้าสั่นก็เดี๋ยวก็สิสิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้นะครับเนาะ
อ่าสาธุสาธุ
ครับผม
เจริญพรโชคดีมันหมานแต่เช้าเลย